ใบไม้ แปดแปดแปดเจ็ดนะครับสอสลาห้าสามเจ็ดสาม บี เอ็ม นะครับป้ายแดงครับห้ากไก่สอสลาเจ็ดสามเก้าสองกรุงเทพมหานคร หนึ่งขอไข่ชอช้างห้าแปดห้ากรุงเทพมหานครครับขออนุญาตเลื่อนรถด้วยครับ เก้ากไก่บอใบไม้แปดแปดแปดเจ็ดครับสอสลาห้าสามเจ็ดสาม ห้ากไก่สอสลาเจ็ดสามเก้าสองและหนึ่งขอไข่ชอช้างห้าแปดห้าครับ ท่านเจ้าของรถครับขออนุญาตเลื่อนรถด้วยนะครับเนื่องจากน้องมาก้านะครับจะต้องเดินทางนะครับไป ทำงานด่วนครับ ครับท่านเจ้าของรถครับเก้ากไก่ใบไม้แปดแปดแปดเจ็ดครับสอสาราห้าสามเจ็ดสามเก้ากไก่สอสาราเจ็ดสามเก้าสองหนึ่งขอไข่ชอช้างห้าแปดห้าครับขออนุญาตท่านเจ้าของรถครับขออนุญาตเลื่อนรถด้วยครับ
พี่พี่จุ๋มพี่จุ๋มบอกว่า อาวุโสเนี่ย ยี่ห้าสอง quarter แล้วก็ จบเลยแล้วใครจะเล่นก็เล่น แล้วก็เป็นพิธีการ เขาเหลืออีกสอง อ่าเขาเอาอีกสองพอ อ่าเขาจะได้พิธีการเขาจะได้นั่งคุยกันอะไร อีกสอง quarter
ครับเมื่อเวลาแข่งขันใน quarter สุดท้ายครับครับขอเสียงตบมือดังๆครับขอบคุณ SFA Thailand ครับและ ทีม วี พี รวงข้าวครับ ครับคู่ที่สองครับเรียนเชิญครับ วี ไอ พี รวงข้าวอาวุโสครับพบกับเพื่อนนายกครับเรียนเชิญครับ